ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ สิไปยามบั้งลันครับ บั้งลันใส่ปลาไหลครับ คุณครับ คุณพ่อครับเดินไปแล้วครับ กับพี่สิงห์ครับ พากันใส่บังลั่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับก็มายามแล้วเมื่อวานก็ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับก็เลยใส่ถิ่มไว้อีกมือหนึ่งครับไปเบิ่งกันครับว่าสิได้ปลาไหลอีกวะโอ้ว่ากันเลยหาปลาลงปลาไหล <laughs> ไม่ทางลงครับ ครับกำลังหาปลาไหล
ครับผมมือนี้หมานอีกแล้วครับผม
ปล่อยกับมาน้ำครับเอาพี่สิ
เดี๋ยวติดไปข้างบนกัน
ได้บ่
เฮ้ยหลังนี้เขาเอาไปแล้วบ่หลังนี้เขาเอาไปมือมือว่านเด้เขามายามแล้วจนมันตีเขาเอาเมื่อเลย
แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งลองมันกันยัน
ครับเดี๋ยวว่าติดอยู่บางหนึงครับ ติดไว้
พอว่าถืออยู่
ครับผม
เดี๋ยวต้องไปที่เพิ่มข้างบน
โอ้หมอกเลยลงคักเนี่ยมาแล้วแต้มหนึงนี่มาแล้ว
อืม ครับได้แล้ววะครับ
มาแล้ว
คุลุกคุลุกอยู่แน่นบางเนี่ยแหละ
ที่เบิ่งเดี๋ยวจะเออจะโอ้ยแม่นแล้วเห็นแล้วแม่นแล้ว
แต่มันคุลุกคุลุกนี่จะได้ว่ามีปลาไหล
แม่นแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มหนึง
เอ้ย
เออ นี่ผมกันนะ
อ้าวทีดูสิ
อ่ะ
มันแม่นบ่
มันใช่ไหม
มีแนวใส่บ่ล่ะ
แม่นบ่ติ
เขาก็ใส่บังไปขึ้นเนาะ
เออมันคือหยาบอีหยังติ
โอ้
เออ
โอ้นี่ครับเป็นตัว
อืม
อย่างนี้นี่
โอ้ตัวใหญ่กว่าหมู่บ้านอยู่
แม่อยู่
ครับ
อืม
ปลาไหลครับนี่
อืม
แมนแมนแล้ว
เอาละบาทเนี่ย
นี่แหละครับมันเข่าเทือละตัวเพราะ
ถือว่าหมานครับผม
บางเทื่อมันก็เข่าสองพุ่นละเข่าสองบางเทื่อ
บอกครับ อืมครับ
อ่าตัว
อ่า
เออตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวาน
นี้ใหญ่ เออตัวนี้ใหญ่กว่า
ครับ
เอาไว้นี่แล้วลูก
นี่ครับ
เอาเอาไว้นี่ละ
สั้นไว้นี่ละบ่ต้องเอาไปนะ
เออไป เดี๋ยวพยายามอีกสามอันที่เหลือ
ครับ
อยาก
ไป สามอันที่เหลือไป
ครับได้แล้วครับ
นี้เป็น อี พี สองนะครับ จุดเดิมเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ผมมาลงไปน้ำเลยพ่อ ขาเบิ้งนี่นี่ละ มันเปียก หมอกมันเปียก เดี๋ยวรออยู่นี่ ไม้นี่
นี่
สวยครับนี่เนี่ย
นี่ครับบังที่สอง
เบาหวิง เนาะเบา
บังที่สองบ่ติด
โอ้เหลือเหลืออีกสามเหลือเหลืออีกจุดหนึ่งเลยครับ เหลือคุณจุดหนึ่ง น้ำเออพอต่อน้ำน้ำที่ขึ้นมาถึงจุดนี้เนาะพอว่าใส่อยู่แค่นี้เอง ใส่ใส่อยู่แค่นี้นี่พอว่าน้ำ ไอ้ที่เขาเทื่อละสองครับคือแถวนี้ยัดไว้แถวนี้ อันนี้น้ำมันลดครับต้องลงไปลึกครับ ต้องลงไปในป่าเลย มาลุ้นกันครับบังนั้น
<laughs>
อ่า
ถือกอยู่ครับบัดนี้
บังนี่โดนครับผมบังมีแต้มครับผมบังนี่มีแต้ม
ตัวน้อยตัวน้อย
แต่ตัวหน่อยพอว่าเนาะตัวนี้บังบังมีแต้มเอาเท่เบิ้งครับ
ถือกอยู่ครับ หมานอีกแล้ว
บรรยากาศที่แถวบ้านห้วยใหญ่ครับที่แถวนี้
ตัวน้อยตัวน้อย
อันนี้เขาเอิ้นห้วยยังพ่อ
ห่วยอี
ห้วยตามอน
พอก็หลงไป
ห้วยบ้าน
ห้องเอียงห้อง
<laughs>
ห้อง
เอายังเหลืออีกบางนึง
ห้องนี้
เออ
อยู่บางเดียว
เดี๋ยวค่อยไปเทเบิ้งที่พุ่น
เออห้องนี้เราพ่อก็หลงแล้วล่ะ
อ้าวเจ้าทินก็ลืม
นี่ครับบังลั่นเขาเรียกว่า บังลั่น เถียคุลุกคุลุกนี่ติดเด้อครับเนี่ย ครับ มาเบิ่งกันครับว่าข้างใน นี่ครับมันจะเป็นหูจั่งซี้ หูบังลั่น เทออกมาสิมีปลาไหล ครับ ฝ่าวัดติดแล้วครับบังเนี่ย ก็สิมาเทเบิ่งว่ามันตัวใหญ่ปะอยู่นี่ <laughs> มันดอกยากครับ ถือครับเนี่ยนี่ครับ ครับเนี่ย นี่ครับตอนตัวหน่อยครับ หมดเทออกมาแล้ว แต่ตัวนึงครับ นี่คือเป็นตัวที่สองเลยครับเนี่ย เป็นแต้มสอง ตัวเล็กนิดนึง ครับ จับไว้ขึ้นเขาครับได้อยู่ครับเนี่ย นี่ครับ ได้ได้ครับ แล้วก็จะเอาขึ้น
โยบังนี่ก็ได้
เขารู
เออ คนสั่งครับ ถือโยถือโยเป็นไดตัวนั้น
หาเทียบเบิ่ง ตัวเล็กครับพ่อ
ฮะ
ตัวเล็ก
โอ้นั่น
<laughs>
เดี๋ยวไปเที่ยวพุทธ เออ ทำหน่อยคนนี้ที่ไหนบู๊
ครับ สาธิตการ
มา
ตัวนี้ก็เถือกว่า
เออถือถือถือ
ครับ เขาว่าถือกอยู่
มาถ่ายภาพ เท่เท่ด้วย สามบัง ขาดไปบังนึง เดี๋ยวนี้ผมว่าทำไมเขาใส่ไว้ สองสามหมื่นมันจะตายวะ เออผมว่าแบบนี้ใส่แค่สองสามหมื่นแล้วเขามายามตัวนึงอยู่ ผมว่ามีสิทธิ์เขาสู่บังนะผมว่า
หรือเป็นปลามัน
เออโอ้
เอ
นี่
ยมันคือแหลดแหลดแทน
๊ะ ใส่เล็ก
เออแหลดแหลด
อันนี้
ใส่มินิ
แหลด
อันนี้ตัว
อีกแล้ว
อืม
เท่านิ้วก้อยนี่
อืมเดี๋ยวบังให้ระบังนี่บ่
ตัวเล็ก
บังนี่บ่มันถือ
อันนี้เอาไปปล่อย
โอ้มันจะตายแล้วนะ โอ้ใครแน่อยู่แท้
อืมสองตัว
อ่า
เออสองตัวใครแน่อยู่
ติด บางนี่ติดสองตัว
เออใครแน่ใครแน่บาน
ครับ เข้าทั้งสองตัวเลย
นี่นี่ นี่นี่แค่อันอีกอันหนึ่งเด้
เอาเสียมาเทเบิดบ่
เทเลย
ครับ
เทเบิด
เทร่วมมึง
อ๋อ
เทรวมเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นบังตัวใหญ่
นี
ไม่ใช่
่
ทั้งหมดสามตัว
เออนี่
สิบ่ได้ต้มซดน้ำนี่บ่
โอ้ยต้มหมูว่านยังเหลืออยู่เลย
ต้มก็ยังเหลืออยู่
ต้มเราบ่
เอาไว้ก่อน
เอาบาดนี้
กินเว้ย
กักตุนไว้
โอ้ได้สามแต้มมือนี้
ขึ้น
เออเดี๋ยวไปขังไว้
เมื่อขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านใหม่จังเอามา
ไปขังไว้เดี๋ยวค่อย เอากลับขอนแก่น
ครับ
โอ้ตีใหญ่ด้วยบาด
ตัวน้อยเขาก็เลี้ยงไว้
อืม
เขาก็เอาตัวใหญ่ไป
ครับ
โอ้ยเอาไป
โอ้มื้อนี้ถือว่าหมานครับผม
ครับผม
แสดงว่าเหยื่อสูตรนี่เด็ดอยู่ครับผมเหยื่อที่ผม อ่าผู้ใดอยากเบิ่งสูตรเหยื่อเขาไปเบิ่งใน อี พี หนึ่งนะครับเรื่องใส่ปลาไหลเนาะครับเนาะ โอ้เขาไปเบิ่งคนวะ ผมว่าท่านได้ปล่อยคลิปอยู่ครับ
อุ้ยหางกูดเลยตัวนี้
เอา
ผมว่าท่านได้ปล่อยคลิปนะครับเดี๋ยวจะปล่อย
ครับสำหรับ หาปลาไหลกะเรียบร้อยครับ ใส่บ้างลันครับก็ได้ปลาไหลมาสามตัวครับ กับพอได้ หมานอยู่ครับพอได้ อยู่ได้กินอยู่ครับ ได้ปลาไหลมาสามตัว หลัง การยามบังล่างบังลั่น <laughs> ยามเช้าครับ มายามกัน ตอนเช้าก็ได้ ก็ได้อยู่ อันนี้ใส่เมื่อกี้บังนะครับแต่ใส่หลายก็นี่ก็สิ หลายกว่า แต่ว่าพอแล้วมันทดลองใส่เบิ่ง สี่บังห้าบัง แดดหมอก ตอนเช้า กะตรงให้ตรงหน้า ครับก็สิปล่อยลง ใส่อ่างไว้ครับ อ่างที่ เมื่อวานมอดเกิดมา เอาปลาไหลอยู่อ่างเนี่ยครับไปกินเมื่อวาน
เทไว้ในอ่างบาด
ครับ
เอาใส่มาเพื่อเขากินบ่ทันนะใส่มาเขากินบ่ทันก็จะเอามาเทไว้ในอ่างนี่นะครับถ้าอ่างสระนี่นะสระน้ำนี่นะ
อ่างเก็บปลาไหล
เออสาเก็บใส่ไว้
ปล่อยลงนี่นะครับผม
อืม
อืมไปโอ้
ครับก็
จวดเลยเบิดแล้วบ่
เธอ
เบิดแล้ว
สามตัวไปจวดเลย
นี่ครับ
เบิดแล้ว
อืม
อันนี้มันเป็นเนื้อ
อืมนี่นะครับเวลาหาเวลาหามาพ่อก็สิเอา
อ่างไปเลย
มาขังไว้ในอ่างตรงนี้นะครับขังไว้แล้วก็เวลาผมไปขอนแก่นเวลาเขาสิเอาเวลาเขาสิกินเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยน้ำนี่ออก เขาก็ต้องเปิดน้ำให้มันแห้งนะครับจังสิจับได้ว่าซั่นปลาไหลจับบ่ได้ในในน้ำแบบนี้ มันต้องปล่อยน้ำออกให้มันแห้งครับ แล้วมันก็สิมาดุดดูตามดินพอสิเอาดินใส่ไว้ตรงนี้เนาะ
ได้ไว้
เอาดินเอาต้นกล้วยเอาหยังใส่ไว้ให้มันกินแล้วก็บางเทื่อมีมีเหยื่อก็ทุบหอยเชอรี่เอาใส่ลงไปในนี้ เวลาเขาก็มาขุดเอาในนี่ครับเวลาเขาสิเอากัดเขาจะเอาไปกินหรือเขาสิหยังเขาขุดเอาในนี่ แล้วก็มาโกยดินออกโกยดินออกโกยดิน ก็เอาไปเฮ็ดกินเมื่อวานนี่มอดก็มาจับไปนี่ไปเฮ็ดกินจักโตบ่นี่เมื่อวานนี่
โอ้หลายอ่ะ
เอาไปหลายอันมาจนเฮ็ดกิน
มัน สิบสิบพุ่นละ
กินบ่เบิดนะครับ
ทั้งผัดทั้งต้มเมื่อวาน
ผัดก็บ่เบิดต้มก็บ่เบิด
ฮะ
เฮ็ดหลายโหดพูนนอนอยู่หุ่นปลาไหลแม่นบ่น่ะ
แม่นได้
นั่นดิ นอนอยู่นั่นนั่นเห็นบ่ครับนั่น
เออมันหนาวแล้วมันนึกขึ้น
นี่ เออนี่นี่มันนอนอยู่นี่นั่นนี่ มันขึ้นมาก เห็นว่ามอดเลยเออจับมันจูดเลยเลยนะ
นี่ครับ
นั่นดิ นั่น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 
ไปแล้ว
นั่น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 
อ่า
โอ้ดุดเลยแล้ว
ส้นเพิ่น ตัวใหญ่อยู่
อืม อีเห็นนอนอยู่นี่ตัวนึงนี่ดิตัวน้อย
อืม จับขึ้นมาก็เป็นตัวแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวมันมักมันนั่น
โอ้ยอย่าไปขุดดิ
นี่
มันเอาไปอย่าไปขุดดินมันดิ
อืม นี่ครับโอ้หลายตัว
จับไป มันต่อยเขามาผีเนาะพี่
คุณ
มันแตกออกมาพี่ มันจับไปก็ยังทำบ่ปล่อยน้ำออก
มีหลายตัวอยู่เด่น นี่ครับ มือกลับบ้านขอนแก่นก็สิ ปลาไหลนี่แหละครับไป
โอเคครับผม
หลายยังอยู่ในบ่อยังหลาย
เอ่อก็ถือว่า เนี่ยสูตรที่ <coughs> ผมเฮ็ดกับพ่อนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับเป็นโครงไก่เอาโครงไก่สดเอามาสับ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 
ครับหลัง เบิ่งปลาไหลเรียบร้อยครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็โอเคครับ พยายามปลาไหลก็ พอได้อยู่ พอได้กิน เบิ่ง นี่ก็เป็นแปลงผักครับแปลงผักหน้าบ้าน ของพี่สิงห์ คุณพ่อปลูกไว้ ปลูกบวบครับ เขี้ยบวบ ไว้ มะเขือต้นมะเขือครับ ส่วนมะฮุ่งก็มี <laughs> อยากก็ว่าตัวมาฝะ เอาปอกไปตำ พืชผักสวนครัว ข้างบ้านครับ ไก่บ้านไม้ บ้านไม้ก็ ใกล้สิขึ้นบ้าน ครับ สร้างเรียบร้อยแล้วก็ วันที่สิบสาม มกรา ครับ ตื่นตอนเช้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าหมอสิถ่ายทำ เมนูหรือ เฮ็ดกิจกรรมหยังก็สิถ่ายมาให้ทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ลาไปถึงเท่านี้แหละครับ